ไอ้เฮียนี่ กูขับมาดีๆเดี๋ยว ยิงแม่ง เฮียพยานพยาน ยอมไม่ได้อย่างนี้ ฆ่าทิ้ง เฮ้ยเฮียตกมา <laughs> พยานอย่างนั้นเลย กูจะกำจัดพยานเอง
Hey! This is a big mistake.
เอ้ยอย่าไปไหน
What the hell?
มึงอะขับไปดูรถ
God damn it.
ไอ้คนนั้นมันตายไปแล้วเว้ย ขอของนี้เพื่อน
Now, I'm just gonna check your pockets.
อ่าได้ยา แล้วมา เราจะได้อะไรจากม้า ได้เงินสองดอลลาร์ แล้วก็อะไรไม่รู้ โอ้โห รถม้ามันเยอะจังวะช่วงนี้
Got your gun drawn?
มานั่งรถไฟไปเซนต์เดนิส ขี่มาไปแม่งไม่รู้อีกนานแค่ไหน เอากูอยากขี่รถไฟอ่ะ ไม่มีรถไฟกูขี่หรอวะ เราจ่ายค่าหัว ได้
Take care of that record for you directly.
โอ้โห ค่าหัวกู กูไม่จ่ายแล้วกัน รวยก่อน ทำไมไม่ให้กูขึ้นรถไฟหยิดไม่ กูไปละ ไปไปไป เดี๋ยวนายอำเภอแม่งมาอีก <laughs>
Yeah.
ทักทายทักทาย
Hi there, mister.
Hi there
All right, easy now. You're making me uneasy. Back up.
แกทำให้ฉันไม่ได้ใจเย็น เอ้า
Head's still rolling from the road.
กูทักทายมึงดีๆ มีปัญหาเหี้ยอะไรฮะ
You got a problem, huh?
มีปัญหา
Hey, you might have to eat those words. All right.
มีปัญหาเหี้ยอะไรมึงหืม
You're not so tough now, are you?
กูขับรถมาดีๆ ขับม้ามาดีๆ มึงก็
Yep. So, uh...
อืม ไหนๆก็ตายแล้ว ถ้ามึงไม่ปากหมาเนี่ย มึงชีวิตจะอยู่ยาวนานเลยนะพวก ได้นาฬิกาด้วย
Yeah.
ไม่สนอะค่าความดีรถกูไม่สนใจ เพราะว่ากูรวยค่าความดีมากตอนนี้ เหมือนว่าเราจะเจอ โอ้ มีคนม้าตายวะ โอ้ไม่อยากไปส่งอีเจนี่อ่ะ เสียเวลาจริงๆ เราขออ้อมไปก็แล้วกัน มันเสียเวลา
Yep.
ขอไม่ช่วยแล้วกันนะครับ
Yep.
Oh, hey, you in there.
นั่น ไง
Think you can help a lady out? My horse up and died on me, twisted my ankle something fierce. Think you could give me a ride?
แล้วกู
Yeah, sure. Hop on.
<laughs> ส่งก็ได้ วะ
Oh, thank you, sir. Thank you.
แม่ง
You know Emerald Ranch?
เอมเมโรลานช์ โอ้โห โคตรไกล
Mind taking me there?
เออ ไม่ครับคุณไปกับผมดีกว่า
Sure.
Glad I ran into you. Huh.
<laughs>
I raised that horse, you know.
ไกลเกิน ไป
Raised it since it was just a foal. Think you might have got twisted around.
มันไกลเกินครับ
Wait, Emerald Ranch is the other way.
เดี๋ยวนะ เอมเมอร์ลานช์มันอยู่อีกทางหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออเอาหน้าเดี๋ยวผมพาไปที่ใหม่นะครับ
That's it. Let me off if you keep taking me who knows where.
นั่นแหละ ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ กูไม่ปล่อย <laughs> ใช่ไหมมันจะมีแอนิเมชันโดดลงไหม
Maniac!
พี่แม่งโดดลงจริงด้วย
Oh, God!
ไม่ได้เว้ย อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีอะไร ไหน ฉันขอค้นของหน่อยสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
Trouble here?
ถ้ามันใกล้กว่านี้ผมก็ จะไปส่งให้ได้ อยู่
Why do you have me tied like this?
มา
Now, I'm just gonna check your pocket.
Oh, my!
อ่าแปดสิบเซน ขอโทษนะครับ
No!
ผมเป็นคนดีเยอะแล้ว ขอเป็นคนเลวบ้าง
No!
อืม ติดปันติดก็ติดไปเถอะ กูไปละ
Yeah.
<laughs> เรานี่มันชั่วจริงๆเลย กับผู้หญิงยังไม่เว้น ใครอะ โอ้ ไม่ใช่นายอำเภอก็แล้วไป สวัสดี อ้าว
The hell is your problem?
ใส่หัวไปจาก ใส่หัวให้พ้นไปจากหน้ากูแม่ง
I dare you.
แม่งคนไม่ดี พูดอีกครั้งกูฆ่ามึงเลย
Out of the way! Seems to me like you're looking for trouble.
โดด โดดขึ้นมาแม่ง จากนั้น
Ah.
มีการลงโทษของมือกู
Cotton in your ears, I said stop that!
นี่แน่ไอ้สัตว์
Holy shit!
ชอบมีปัญหากับกูนักใช่ไหม กูดีๆไม่เป็นไอ้ชาติชั่วนี่ ฮะ มัดแม่ง
Quit being stupid!
You having fun?
สนุกไหมฮะ
You cocksucking fool!
ไอ้ ชาติชั่วไอ้สัตว์นรกเออด่าอะไรก็ด่าไป ของอ่ะกูขอแล้วกัน
So,
ยิงดีไหม ยิง อ้าว ไม่ได้ตั้งใจวะ ขอโทษที ว่าจะยิงให้มันเฉียวๆดันโดนหัวมึง ฮ่าฮ่า ไปละ
Hey, mister.
อ้าว มึงอีกคนอีกมึงไม่ พวกมึงไม่ยอมขิดหลาบ เดี๋ยว ลูกซอง มึงไม่เข็ดหลาบใช่ไหมเฮ้อ เส้นทางของคนปากหมานี่คือทางนี่เลย ถ้ามึงเจอกูนะกูฆ่ามึงแน่ อย่าปากหมาใส่กูไอ้สัตว์
Yeah.
พูดกับคนเนี่ยพูดดีๆนะ <laughs> นี่มันแค่ในเกมนะ เรื่องจริงผมไม่ทำแบบนี้อ่ะ เรื่องจริงก็คงหมั่นไส้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจออะไรวะเนี่ย
Hey there, partner.
เอ้ยสวัสดี
You know what? Forget
เขาขนของจะไปไหนวะ มาอะไรอ่ะ มานี่ก็ ไม่เบาเลย คอมเพนเดียม มาอัพ พาโรซา อืม เขาจะขนของไปที่ไหนกันเอ่ย
Get lost.
ไปให้พ้น เอ้า ด่ากูเฉย ได้ กูไม่ฆ่านะ กูจับตัวดูแล้วกัน อยากรู้ว่ามันในตัวมันมีอะไร
Move!
เฮ้ย มีพยานเห็น
No.
มึงจะไปไหน กูไม่ให้มึงไป ชักจะน่ารำคาญแล้วพวกพยานพวกนี้เนี่ย
Turning into a bad day for you, mister.
วันนี้คงเป็นวันที่แย่ของคุณนะครับ มาลูดแม่งทั้งสองคนเนี่ย
Just isn't your day, is it?
มา แล้วกูก็ไปดีกว่า พยานมาอีกแล้ว ข้างหน้านั้นไงตัวหนึ่ง
You think all this Lemoyne air is free?
อะไรวะ
You?
จะคิดว่าเลมอยจะต้อนรับแกอย่างนั้นเหรอ มึงมี ปัญหาอะไร
Not a smart move to travel alone in these parts, especially looking like you.
ไม่ฉลาดเลยที่มึงเดินทางคนเดียวเนี่ย มีปัญหาอะไรฮะ
Don't want any trouble.
ไม่อยากมีปัญหานะ
Just passing through.
ก็แค่ผ่านมา
You look like you might Need a few smacks to set you straight.
สแม็กว่าอะไรวะ สแม็กคือต่อยไอ้สัตว์
You got
มึงยืนหาเหี้ยอะไรมึง โอ้เชี่ยโกงอย่าโกงอย่าโกงไอ้สัตว์ชักปืน ตายไปซะ
I guess I was told.
อยู่ดีไม่ว่าได้ยีปากหมาไอ้สัตว์นี่ อะไรมีโจรอยู่แถวนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวเราปรับเป็นอันนี้ดีกว่า ให้ มินิแมปมันใหญ่
Get down and cover now! The bed was ours, son!
เอาเห็นกูเหรอ stealth stealth ไม่ได้ พวกโจรไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูหากำบังกัน ตุยตาย เอ้ย เฮ้ยกูก็จะตายเหมือนกัน เดี๋ยวกูกินอาหารก่อน อยู่ไหนวะ กูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้ว เหี้ยตัวสุดท้ายอะ สุดท้ายต้องเจอเชือก มึง กูยังไม่ตายเว้ย มา มาจับล็อกจับล็อกอย่าดิ้นอย่าดิ้น อ๋อ จับแบบนี้เป็นการกด เพิ่งเคยทำ มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ กด F ค้างๆ กด F ค้างโอเค ไหนก็ตายแล้วขอของหน่อยก็แล้วกัน โอ้แหวนเพชร อะไรวะเนี่ย จดจด เจออะไรแปลกๆจดใส่สมุดอย่างเดียว โอเค แล้วก็รูท เอาเป็นคอเหลืองๆเนี่ย โจรแบบไหนกันวะโจรลูกเสือหรือไงเนี่ย โอ้เป็นอะไร
Yep.
ขึ้นมาขึ้นมา
Yep, yep. Okay, boy. Let's go.
Yep.
เอาเข้าไป เวนนี่
Great.
เมื่อเราซื้อของเสร็จก็อย่าลืมที่จะต้องปล้นนะครับ
Hey,
เป็นการขอ เงิน คืนแบบ
masks have always been bad news in here.
ชั่วร้าย
This is a robbery, friend.
เฮ้ย นี่คือการปล้น
Open the register.
เอาเงินไม่หมด เปิดลิ้นชักซะ
Yes, go, go ahead and take whatever you need.
ช้าว่ะ กูเอาเองก็ได้ นี่ โอ้โห เงิน เย่ได้เงินมาแล้ว อย่านะมึง เราก็หนีก่อนตอนนี้ มีพยานเห็นนะ เราต้องรีบหนีอย่างไว แต่ไม่มีใครรู้หรอก เพราะว่าเราใส่ผ้าปิดปาก ก็ไม่มีใครจำหน้าเราได้